มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตันบ้านทุ่ง
สวัสดีครับอิชิตันบ้านทุ่งครับ ถ้าเห็นภาพด้านหลังแล้วก็คงจะคุ้นๆตากันบ้างนะครับสำหรับ FC ที่รับชมช่องอิชิตันเป็นประจำนะครับ ก็จะมาทำคลิปหวยนะครับ ตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับ ก็มา2 ครั้งแล้ว แต่แปลกมากครับ เลขที่ผมจับลูกปิงปองขึ้นมาเนี่ย FC ที่ชมนะครับเขาจะบอกว่า อั้นทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น2ตัวหรือ3ตัวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจคำว่าอั้นนะครับ แปลว่าอะไร รอดูครับงวดนี้ครับ ครั้งที่3ผมจะเอาตัวเลขครับปิงปองมาเช็คก่อนครับ เดี๋ยวจะว่าผมล็อกหวยนะครับ ไปรับชมกันครับ ก็จะจุดธูป เสี่ยงทายนะครับ ตัวนี้เป็นธูป ที่มากับ ตัวธูปที่จุดไปนะครับ เรียกอะไรอะ ที่มันมีตัวเลขนะครับ ครับแล้วเราก็จะมาเช็คตัวเลขกันนะครับอยู่ในนี้ ว่ามีเลขครบไหมหรือยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะมาจับตรงหน้าศาลเลยนะครับไม่ไปจับที่เรือนะครับ ให้เห็นกันชัดๆจะๆไปเลย ครับงวดนี้เราก็จะคัดเลขออกมาครับเพราะว่าเลขใน อ่างที่เราจับเนี่ยมีเยอะมากครับเลขซ้ำกันเยอะมาก แต่งวดนี้เราจะเอาออกมาครับ3 4 5 6 7 8 9ครบแล้วนะครับ เราจะเอาออกมาแค่นี้ที่จะใส่ไป ในโอ่งนี้นะครับ เพื่อที่จะจับ แล้วเลขนี้ก็ออกมาหนึ่งเลขนะครับเลข6นะครับเราลุ้นไปด้วยกันเลย ใส่ไปครับ สรุปแล้วในโอ่งนี้ก็จะมีเลขอยู่แค่0 ถึง 9เท่านั้นนะครับ จะไม่มีซ้ำกันอีก แล้วเราทำการคนคนคน เรียบร้อยแล้วครับแล้วเรามาลุ้นกัน สาธุ เจ้าแม่ตะเคียนครับวันนี้ลูกมาขอโชคลาภนะครับ ให้กับ FC ด้วยให้กับตัวเองด้วยขอให้ท่านจงดลบันดาล มือของผมจับเลขที่จะออกรางวัลงวดวันที่1กันยายนนี้ด้วยเถอะครับสาธุ เนี่ยนะครับเลข0ถึงเลข9อยู่ในนี้มีแค่นี้เองนะครับ ต่อไปผมจะจับเลข3ตัวให้กับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกจะเป็นอะไรครับ ลุ้นกัน ตัวแรกนะครับ จะเป็นเลข0ครับท่านผู้ชม0นะครับตัวแรก0จับนี้เลยดีกว่า0ตัวต่อไป5ครับ นะครับ5นะครับ เลขต่อไป3ครับ0 5 3
โอ้พระเจ้าจอร์จ
3ตัวผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเราจะจับเลข2ตัวนะครับ
มันยอดมาก
ตัว7ครับ7มาอีกแล้วงวดนี้ไม่รู้จะเป็น7อะไร 77ครับโอ้โห เป็นอะไรที่ ก่อนผมจะมาผมคิดไว้แล้วนะครับเพราะว่า วันที่28นะครับจะครบรอบ100วันของคุณพ่อครับที่เสียไปเราก็จะทำบุญ100วันกัน และอายุของคุณพ่อนะครับที่ตอนเสียชีวิตไปนั้นก็อายุ77ปีครับ ก่อนออกมาผมก็ได้ไหว้รูปพ่อแล้วก็ขอบอกพ่อนะพ่อไปหาหวยด้วยกันไป IFC นะครับ ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเหมือนท่านมากับเราจริงๆนะครับ77นะครับ2ตัว3ตัวก็053 053เนาะ2ตัว77นะครับ คลิปนี้มีรางวัลด้วยนะครับ อย่าลืมเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะถามว่า คำถามอะไรนะครับแล้วก็จะมีเสื้ออิชิตันบ้านทุ่งแจก แค่เพียง1ท่านเท่านั้นนะครับ รอลุ้นกันว่าใครที่โชคดีคนเดียวเท่านั้นนะครับ
มาฟังเรื่องราวดีๆ
จะถูกรางวัล
ที่มีให้ชม
เดี๋ยวเราไปชม
มากมาย
บรรยากาศรอบๆกันต่อไปกันครับ
เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตัน บ้านทุ่ง
ครับแล้วเราก็มาถึงคำถามประจำคลิปนี้นะครับ คำถามก็มีอยู่ว่า อายุคุณพ่อผมนะครับ ก่อนท่านเสียชีวิตอายุเท่าไหร่ครับ ถ้าตอบถูกครับ ได้รับเสื้อยืดอิชิตันบ้านทุ่ง ไปทันทีครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับเป็นแนวทาง สนับสนุนรัฐบาลนะครับ อย่าเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
77